อืม ก็สวยดี น้อง ขอเมนูหน่อยครับ น้อง เมนู
อ๋อค่ะ มาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะเมนู
ชักช้ากว่าจะมา
ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้า จะรับอะไรดีคะ
อืม เอาหมดเนี่ยแหละ
คุณลูกค้าคะ ขออนุญาตถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อืม
คุณลูกค้ามากี่ท่านเหรอคะ
มาคนเดียวถามทำไม
คุณลูกค้ามาคนเดียวสั่งเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอคะ
ผมจะสั่งเท่าไหร่อ่ะมันก็เรื่องของผม ถามมากอยู่ได้ ทำไม ก็ผมไม่มีปัญญาจ่ายเลยไง มีหน้าที่บริการก็บริการไปสิเดี๋ยวก็คอมเพลนซะหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณลูกค้า ที่ถามก็เพราะว่ากลัวว่าคุณลูกค้าจะทานไม่หมดอะค่ะงั้นเดี๋ยวฉันรีบไปจัดการให้นะคะ
ก็แค่เนี้ย
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว คือผมเป็นนักรีวิวอาหารอ่ะ พออาหารมาแล้วผมจะถ่ายรูปเดี๋ยวช่วยปิดประตูร้านด้วยนะไม่อยากให้ใครเข้ามา เข้าใจ
ค่ะ
เออ อืม ว้าว ว้าว
คุณลูกค้าคะ ตอนนี้ร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะ
หืม
ขออนุญาตเช็คบิลก่อนนะคะ นี่คือค่าอาหารค่ะ
เนี่ยหมายความว่าไงอะ
คือต้องเช็คบิลก่อนนะคะ
ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมเป็นนักรีวิว เรื่องอะไรผมจะต้องจ่าย ผมก็อุตส่าห์โพสต์รูปลงเพจให้คุณเนี่ย
เออ แต่คุณลูกค้าต้องจ่ายค่าอาหารนะคะ
ผมก็อุตส่าห์รีวิวให้แล้ว ทำไมต้องจ่ายค่าอาหารด้วย
คุณลูกค้าคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ คุณลูกค้าต้องจ่ายค่าอาหารจริงๆค่ะ
นี่น้องไม่รู้เหรอว่านักรีวิวอาหารน่ะไม่ต้องจ่ายค่าอาหาร
ฝน เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อจุนะคะ เป็นเจ้าของร้าน คุณช่วยบอกเหตุผลให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไม ฉันถึงต้องให้คุณกินฟรี
อ๋อคุณเจ้าของร้านเอง ฟังนะ ผมมีผู้ติดตามในโซเชียลเป็นแสน มีแต่ร้านอาหารที่อยากให้ผมไปรีวิวทั้งนั้น ผมน่ะเห็นร้านเนี้ยสวยดี ก็เลยอยากจะรีวิวให้ฟรีๆ แบบเนี้ยถือว่าผมมีเหตุผลในการกินฟรีหรือยัง
ฉันจะบอกให้คุณฟังนะคะ ไม่ว่าเพจของคุณจะมีผู้ติดตาม500,000หรือ5 ล้าน มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน ในเมื่อคุณกิน คุณก็ต้องจ่าย
คุณไม่รู้อะไรซะแล้วสิ่งที่ผมทำอ่ะ มีประโยชน์ต่อร้านคุณมากแค่ไหน ผมสามารถดึงลูกค้ามาร้านคุณได้ตั้งมากมาย
แต่ฉันไม่ได้เชิญคุณมานะคะ คุณอย่ามาหาข้ออ้างเพื่อกินฟรีเลยดีกว่า
อ่ะไม่กินฟรีไม่เป็นไร ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณน่ะเป็นเจ้าของร้านที่ต้องหัดมองการไกลซะบ้าง คนใจแคบแบบคุณ ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก อีกไม่นานร้านก็เจ๊ง เชื่อผมสิ
คุณจะเป็นใครก็เรื่องของคุณ ในเมื่อคุณมากินแล้ว คุณก็ต้องจ่าย หวังว่า คนทางบ้านของคุณคงเคยสอนเกี่ยวกับ มารยาท ทางสังคมนะคะ